สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาผ่อนคลายความเครียด กับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับ ผมก็นำเอาพระหลวงพ่อทวดพิมพ์ใบมะขามเนื้อเงิน ครบรอบหนึ่งปีในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดของวัดห้วยมงคล นำมาแค่นี้จบนะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดของพิมพ์พระนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะเป็นความคมชัดของพิมพ์พระชัดเจนครับ สำหรับพิมพ์ใบมะขามก็จะมีขนาดเล็กนะครับ ถ้าเกิดภาพที่ขยายขึ้นมาสั่นเบลอไม่ชัดก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สังเกตลักษณะมิติความหนาของพิมพ์พระนะครับ ก็จะมองเสียนขององค์พระ มีลักษณะมนกลมหน้าผากโหนกนูนก็จะมองเห็นตาทั้งสองข้างเป็นร่องลึกนะครับ จมูกสูงหนาโหนกแก้มสูงมนก็จะมองเห็นมิติความหนาของริมฝีปากบนแล้วก็ริมฝีปากล่างนะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดมิติของพิมพ์พระ ที่บริเวณไหล่ทั้งสองข้างก็จะมองเห็นลักษณะของหัวไหล่ขวาหนานูนมนนะครับ มิติความโค้งของข้อศอกขวานะครับ ที่บริเวณไหล่ซ้ายก็จะมองเห็นลักษณะของสังกติ มีลักษณะหนานูนพาดจากไหล่ซ้ายลงมาถึงบริเวณท้องหนุนฝ่ามือนะครับ ก็จะเห็นความคมชัดความหนานูนของสังกติชัดเจนนะครับ ลักษณะของไหล่ซ้ายโค้งบนนูนนะครับ ลักษณะของข้อศอกซ้ายนะครับ มิติความหนาของต้นแขนซ้ายมองจากด้านบนเฉียงลงไปที่องค์พระก็จะมองเห็นมิติของท่อนแขนขวานะครับ ฝ่ามือขวาทับฝ่ามือซ้าย ลักษณะของฝ่าเท้าซ้ายหนานูนนะครับ ลักษณะของเข่าขวาโค้งบนนูนนะครับ ลักษณะมิติของปลายเท้าขวาหนานูนแล้วก็ลักษณะของเข่าซ้ายโค้งบนนูนฮะ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดของฐานขององค์พระฐานบัวความว่าไงก็จะมองเห็นมิติความหนาของ กลีบบัวแต่ละกลีบนะครับ ความคมชัดลักษณะร่องของกลีบบัวนะฮะ ถ้าเกิดภาพที่ขยายขึ้นมาสั่นเบลอไม่ชัดก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สังเกตความสว่างที่เกิดขึ้นเวลาที่แสงกระทบกับพิมพ์พระนะครับ ก็จะมองเห็นความคมชัดมิติความลึกความหนาของ พิมพ์พระได้ชัดเจนนะครับ มองไปแต่ละมุมแต่ละด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดความคมชัดมิติความหนาของ พิมพ์พระนะครับ ก็เป็นการนำเอาพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับมาดูมาชมเป็นการ ผ่อนคลายความเครียดนะครับ มองไปแต่ละมุมแต่ละด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดความคมชัด ความลึกของพิมพ์พระได้ชัดเจนนะครับ มองไปแต่ละมุมแต่ละด้านนะครับ ก็จะมองเห็นรายละเอียดความคมชัดของพิมพ์พระนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดนะครับที่ด้านหน้าของพิมพ์พระนะครับ มองจากด้านข้างนะครับ ก็จะมองเห็นมิติความหนาของ พิมพ์นะครับ แล้วก็ลักษณะรายละเอียดที่บริเวณขอบด้านข้างของ พิมพ์นะฮะ แต่ละมุมแต่ละด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดความคมชัดของ พิมพ์พระนะครับ มิติความหนารายละเอียดของ พิมพ์พระแต่ละมุมแต่ละด้านนะครับ ดูแล้วก็เพลินนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะนะครับรายละเอียดที่ ด้านหน้าแล้วก็ มิติความหนาของพิมพ์พระนะครับ ที่ด้านหลังของพิมพ์นะครับ สังเกตครับก็จะมีข้อความตัวหนังสือระบุนะครับหลวงพ่อทวดนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นยันตุนะแล้วก็ดอกจันนะครับ แล้วก็จะมีข้อความนะครับชื่อของวัดวัดห้วยมงคลนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะรายละเอียดที่ด้านหลังของพิมพ์นะฮะ มองไปแต่ละมุมแต่ละด้านนะครับ ก็จะมองเห็น ลักษณะนะครับรายละเอียดของ พิมพ์นะครับ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดที่ ด้านหลังนะครับ ดูแล้วก็เพลินดูแล้วก็สบายใจนะครับ ก็เป็นการนำเอาพระนะครับที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับ มาดูมาชมเป็นการ ผ่อนคลายความเครียดนะครับ ดูแล้วก็เพลินดูแล้วก็สบายใจนะครับ ก็เป็น พระที่จัดสร้างนะครับ ในวาระครบรอบหนึ่งปีนะครับ ในปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบแปด ของวัดห้วยมงคลนะครับ ในวันนี้ก็ได้นำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาดูมาชม พระหลวงพ่อทวดพิมพ์ใบมะขามเนื้อเงินนะครับ ของวัดห้วยมงคลในวาระครบรอบหนึ่งปีในปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบแปด นะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ ท่านผู้ชมดูแล้วชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กด กระดิ่งกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อน ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วครับผมครับ สวัสดีครับ